สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 21 เมษายน 2568 สำหรับมื้อนี้ผมก็สินำเลขเด่นบนสองสูตรชนกันนะครับเนาะ มา FC ไว้พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเฮาก็สิมาเบิ่งสูตรแรกสำหรับสูตรนี้ก็เดินมาแล้ว 11 งวดครับเนาะครับเดินมาแล้ว 11 งวด สูตรเด่นบน 3 ตัวเดินดีนะครับเนาะงวดแรกนี่ครับ 012กับมาที่เลขที่ออกครับ 221ก็มาทั้ง 3 หลักเลย เป็นสูตรใหม่ครับเนาะงวดต่อมาออก 843เลข 3 มาหลักหน่วยครับตรงนี้คือเป็นตัวเด่นที่คำนวณเอาไว้แล้วนี่ครับ FC ครับตรงนี้คือเลขบนครับเนาะงวดต่อมาออก 863ครับงวดต่อมาคำนวณเอาไว้ได้ 1 2 3ครับเนาะเลข 3ก็มาที่หลักหน่วยงวดต่อมาอีก 209เลข 9มาที่หลักหน่วยงวดต่อมาออก 779งวดต่อมาเลข 7มาร้อยและสิบครับร้อยและสิบงวดต่อมาออก 700เลข 7มาอีกแต่ว่างวดนี้มาหลักร้อยงวดต่อมาออก 377เลข 7มาอีกครับเนาะครับก็กำลังเดินนะกำลังเดินดีงวดต่อมาอีกออก 894เลข 9มาที่หลักสิบงวดต่อมาออก 563เลข 6มาที่หลักสิบงวดต่อมาออก 687ก็มาทั้ง 7ทั้ง 8ครับ มาที่หลักสิบ แต่หลักหน่วยครับ กำลังเดินดีแล้วเนาะ แล้วก็งวดล่าสุดออก227เลข7มาที่หลักหน่วยสังเกตว่าตัวนี้ เริ่มเดินอยู่10หน่วย10หน่วยเป็นส่วนใหญ่เนาะมาหลักร้อยบางเป็นบางงวดนะเนาะ ครับ10 4 5งวดหลังมานี่ มาที่10หน่วย10หน่วยเลยนี่ครับตั้งแต่งวดนี้มา10หน่วยเลย งวดนี้ เดี๋ยวที่ได้ตัวใดเดี๋ยวผม มาเบิ่งวิธีคำนวณเลยนะครับวิธีคำนวณ สูตรนี้เฮาสิใส่ หลักหน่วยของรางวัลที่1บวกหลัก10เลขหมุนครั้งที่2 2ครั้งบวกหลัก10ครั้งที่3 2ครั้ง ตามนี้เลย เขียนไว้แล้วนะครับ หลักหน่วยของรางวัล ที่1ก็คือเลข7ครับเลข7ตัวแรก แล้วก็10ครั้งที่2 10ครั้งที่2คือเลข5เนี่ย5 5บวกกัน2ครั้งแล้วก็10ครั้งที่3คือเลข7 7 7นะ7บวก5เป็น12ได้2 2บวก5เป็น7 7บวก7เป็น14ได้4 4บวก7เป็น11ได้1ได้1 2 3นะครับ1 2 3ตัวไหนจะมาครับเนาะครับกำลังเดินดี หลังๆมานี่มา10หน่วย10หน่วยครับ1 2 3จะมา10หน่วยหรือไม่นะครับเนาะนำลงเป็นครั้งแรก ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่12นะครับตามนี้เลยสูตร3ตัวครับเนาะเดี๋ยวผมกติชน2สูตรให้เบิ่งก่อนนะครับเนาะ ตอนนี้เฮามาเบิ่ง นี่ก่อน เดี๋ยวสิมีวิธีการชนอยู่ว่าจะได้ตัวใดนะครับเนาะตัวใดที่ชนกัน สูตรนี้เดิน10งวดครับเนาะ เดิน10งวด เด่นบน2ตัวนะครับเด่นบน2ตัวเดินมาแล้ว10งวดนี่ครับ งวดแรกได้3กับ4มาทั้ง3ทั้ง4งวดต่อมาได้5กับ6มาเลข6งวดต่อมาได้8กับ9มาที่เลข9ครับ งวดต่อมาได้6กับ7มาที่เลข7งวดต่อมาได้7กับ8มาที่เลข7งวดต่อมาได้2กับ3มาที่เลข3งวดต่อมาได้3กับ4มาที่ เลข4งวดต่อมาได้4กับ5มาที่เลข5งวดต่อมาได้5กับ6มาที่ เลข6งวดต่อมาได้7กับ8 มาที่เลข7ครับ กำลังเดินครับนะกำลังเดิน ตัวไหนจะมาต่อครับนะนี่ครับ สำหรับ สูตรกำลังเดินแต่ก็มีมาหลักร้อยบ้างก็มีมา10มาหลักหน่วยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็สิมาหลักร้อยครับเนาะส่วนใหญ่มาแต่ว่า เขาเริ่มมาที่หลักหน่วยแล้วครับเนาะเขาอาจจะเดินที่10หน่วยต่อก็ได้นะครับสำหรับสูตรนี้เขาจะมาชนกับสูตรแรกนะครับเนาะ สำหรับเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งวิธีคำนวณเลย วิธีคำนวณ สูตรนี้เขาจะใส่ หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักพันของรางวัลที่หนึ่งแล้วก็บวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยครั้งที่สามบวกหลักหน่วยครั้งที่สาม ตามนี้เลย แสน และพัน แสนและพันก็คือ2กับ6 2กับ6ร้อยครั้งที่หนึ่งและหน่วยครั้งที่หนึ่ง ร้อยที่หนึ่งก็คือ4หน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือ3 4 3ครับ4 3แล้วก็ร้อยครั้งที่สามและหน่วยครั้งที่สาม ร้อยที่สามก็คือ4หน่วยที่สามก็คือ4 4 4นี่ครับตามนี้เลย2บวก6เป็น8 8บวก4เป็น12ได้2 2บวก3เป็น5 5บวก4 5บวก4เป็น9 9บวก4เป็น13ได้3 3แล้วก็4นะ จะมาให้เห็นหรือไม่3กับ4นะครับ จะเดินไหมงวดนี้ น้ำลงเป็นงวดแรกคือกันนะครับ เดินต่อที่เป็นงวดที่11เด่น2ตัวชน3ตัวงวดนี้ เอาสิมาเบิ่ง ผมได้ลอกใส่กระดาษแผ่นนี้เนี่ย ทั้งสองสูตรนะครับนี่ครับสูตรแรกจะเดิน หลายงวดกว่า ครับสูตรหนึ่งและสูตรสองสูตรที่หนึ่งเป็นสูตร3ตัวสูตรที่สองเป็นสูตร2ตัวนี่ครับ สูตรแรกที่เดินก้อนนะครับ ตามนี้เลยสูตรแรก มาครบ3ตัวเลย งวดต่อมาเขามาชนกันทีนี้ ชนกันที่สองชนกันที่สาม มาที่หลักหน่วย งวดต่อมา งวดต่อมาไม่ชนกันครับไม่ชนกัน มาที่ ครับมาที่63ครับมาที่63มาครบถ้ามาครบ2ตัวผมจะใส่เครื่องหมายแบบนี้ครับเนาะ เป็นสัญลักษณ์ งวดต่อมาออก209ครับ ชนกันที่เลข9 ครับชนกันที่เลข9มาที่เลข9ครับ มาที่เลข9ส่วนใหญ่จะมาหลักหน่วยครับเนาะ แต่ก็งวดต่อมา2 0นี่ชนกันที่6กับ7ครับ6กับ7ครับเนาะ6กับ7นี่ครับตัวที่ชนกัน6กับ7แต่ตัวที่มาก็คือเลข7ครับ ขออนุญาตทาสีเพราะว่าที่ได้เห็น ตัวที่มาครับ ตัวที่มาก็คือเลข7นี่ครับ ตัวที่ชนแล้วมาจะเป็นอย่างนี้ ครับ อ้าวผมกระท่าสีฟังนี่น้ำขออภัย ครับ จะเป็นอย่างนี้ ฝั่งที่ออก ฝั่งที่ออกแบบละ ฝั่งที่ออกจะเป็นสีออกแดงๆนี้ ครับ งวดต่อมา งวดต่อมา5 6 7ชนกันที่เลข7ตัวเดียว ชนกันที่เลข7มาที่หลักร้อยครับ งวดต่อมา งวดนี้ไม่ชนกัน ไม่ชนกันแต่มาครบนะนี่ สูตรนี้มาที่ หลักร้อยครับ สูตรนี้ เลข7มา10หน่วยครับ มา10หน่วย ใส่เครื่องหมายเอาไว้นะครับ ที่เขามาแบบครบ2ตัวนะครับ ตัวที่ชนกัน เขาจะมานะครับตัวที่มาไม่ชนแต่มาเนาะ ไม่ชนกันแต่มานะครับ มาแบบนี้ เพื่อให้เห็นภาพว่าตัวไหนมาครับ งวดต่อมาออก894ครับ894งวดนี้ไม่ชนกันเห็นสิ ไม่ชนกัน สูตรนี้มา หลัก10งวดที่แล้วสูตรนี้ก็มาหลัก10สูตรนี้ มาที่เลข4มาที่หลักหน่วย ครับ มาครบอีกนะครับมาครบอีกงวด ครับ ตามนี้เลย เริ่มจะเดินดีครับเนาะ เริ่มจะมาครบ งวดต่อมา สูตรนี้ได้6 7 8สูตรนี้ได้4กับ3ไม่ชนกันอีกแล้วนะครับไม่ชนกัน สูตรนี้ก็มาที่ หลัก10อีก สูตรนี้ก็มาที่หลักหน่วย ครับ ก็มาครบอีกครับ มาครบอีก ตามนี้เลย งวดต่อมา ออก6 8 7สูตรนี้ มาที่ หลักร้อยครับ ไม่ชนกันแต่ว่า มาไม่ครบโอ้มาครบ แต่มาครบเพราะว่า ออก6 8 7สูตรนี้มี7กับ8ครับ ก็มาครบ3ตัว เขาไม่ชนกัน มาครบนี่ครับมาครบเหมือนเดิม มาครบ4งวด ซ้อนๆมาครบ งวดล่าสุด ชนกัน FC ครับ งวดล่าสุดชนกัน ที่ เลข7ครับเนาะชนกันที่เลข7ครับ ชนกันที่ เลข7เลข7มาที่หลักหน่วย ครับ มาที่หลักหน่วย ตามนี้เลย มาตัวชนครับ มาตัวชนด้วยแล้วก็มาถ้าไม่ชนเขาจะมาประกบกันเลยครับถ้าไม่ชนเขาจะมาประกบกัน ครับ สังเกตว่า1 2 3 4 5งวดหลังนี่ครับเนาะ หลัก เขามาประกบกัน4งวดแล้วก็ งวดล่าสุดมาที่หลักหน่วยเท่ากับว่าเขายืนหลักหน่วยนะครับเขายืนหลักหน่วยเลย ครับเนาะ เท่ากับว่าเขายืนหลักหน่วย2 สูตรนี้เขาชนกัน ยืนหลักหน่วย เขา ส่วนใหญ่ จะไม่ทิ้งหลักหน่วย งวดนี้เขาว่าเบิ่งสูตรแรกได้ยังสำหรับ สูตรแรกได้ตัวใด สูตรแรกได้1 2 3 สูตรแรกได้1 2 3สูตรที่สองได้3กับ4นะ ได้3กับ4 FC งวดนี้ ชนกันที่เลข3ครับชนกันที่เลข3จะมาไหมเลข3งวดนี้จะมาไหม FC เนาะ น่าจะเด่นนะผมว่านี่ เขาชนกันแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะมาที่หลักหน่วยตัวถ้าไม่ชนแล้วก็จะมีตัวที่มาหลักหน่วย ครับ ในสองสูตรนี้ครับงวดนี้ชนกัน ก็ไปชนที่หลักหน่วยของเราที่ได้ ที่ผมได้จับไปให้ที่ติด3กับ4นะ ที่ติด3กับ4ก็สูตรนี้ก็ไปตรงกับหลักหน่วย3กับ4นะแต่ตัวชน ที่เลข3นะตัวชนที่เลข3 FC จะมาเห็นหรือไม่นะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าไม่ได้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ FC ได้รับชม ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ขอให้ FC จงโชคดีนะครับสำหรับ สองสูตรชนเด่น เด่นบนชนสองสูตรได้ตัวเดียวก็คือเลข3นะครับ งวดประจำวันที่2พฤษภาคม 2568 สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ